สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูจะมาพูดถึงเรื่องการหาผลหารและเศษที่ตัวตั้ง4หลักและตัวหาร1หลักนะคะโดยใช้การหารยาว นะคะ เรียนดูในข้อที่1เลยนะคะเพราะหลักการที่เราใช้ในการหารมันก็จะเช่นเดียวกับการหารที่ตัวตั้ง2หลักตัวตั้ง3หลักตัวตั้ง4หลักฉะนั้นในส่วนของตัวตั้ง4หลักนี้ขั้นที่1เราจะหารที่หลักอะไรก่อนคะ
หลัก พันครับ
ถูกต้องขั้นที่1เราจะหารในหลักพัน3คูณอะไรแล้วได้เท่ากับ7คะ
หลักพัน
326
226
3 2 6คือตัวที่ใกล้เคียงที่สุดฉะนั้นเราจะใส่เลข2บนเลข7และเลข6อยู่ข้างล่างเลข7นะเสร็จแล้วเอา7ลบ6ลงมาเหลือ
1
1นะคะขั้นที่2หารในหลักอะไรคะ
หลักร้อยครับ
ขั้นที่2เราจะหารในหลักร้อยนะคะโดยการดึงเลข3ลงมานะคะเป็น13ฉะนั้น3คูณอะไรแล้วได้13คะ
3 4
3 คูณ4ได้เท่ากับ12เราใส่เลข4บนเลข3แล้วก็12ใส่ลงมาข้างล่างที่เลข13นะคะลบลงมาเหลือ
2 1
1นะคะขั้นที่3เราหารในหลัก
10
10นะคะชักดึง0ลงมาเป็น10 3เท่าไหร่ได้10
339ครับ
3คูณ3เป็น9เราใส่3บนเลข0ใส่9ที่เลข10ข้างล่างเลข10นะคะ10ลบ9ก็จะเหลือเท่ากับ
1
1นะคะต่อไปขั้นที่4หารในหลักหน่วยเราดึงเลข5ลงมาเป็น15นะคะเป็น15 3เท่าไหร่ได้15
3 5 15ครับ
3 5 15เราใส่เลข5ข้างบนเลข5แล้วก็15ใส่ลงมาข้างล่างลบลงมาเหลือเศษ
0
0คำตอบก็จะได้เท่ากับ
0
โอ้
2,435 การตรวจคำตอบ
ขอ 441
เราเอา 3คูณ 2,435 ได้เท่ากับ 7,305 ซึ่งเป็นตัวตั้งดังนั้นเราถึงได้ว่า
7,500
2,435 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะคะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไป ข้อ2 5,344 หารด้วย4ชั้นขั้นที่1เราก็หารในหลักอะไรคะ
หลักพันครับ
หลักพัน 4เท่าไหร่ได้5
สี่หนึ่ง
4 1 4
4 1เป็น4เอาตัวที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะก็5ลบ4จะเหลือ1ขั้นที่2เราก็จะหารในหลักร้อยโดยการดึงเลข3ลงมาเป็น13
หนึ่ง
4เท่าไหร่ได้13
4 3 12
สี่
4 3
เขียนไหมครับ
12นะคะ13ลบ12จะมีค่าเท่ากับ
เหลือหนึ่ง
1ขั้นที่3เราก็จะหารในหลัก10ใช่ไหมคะโดยการดึงเลข4ลงมานะคะเป็น 14 4เท่าไหร่ได้14คะ
ใช้เล็บสีอะไรอะคะ
มีไหมไม่มี
4 3
สี่สาม
ใกล้เคียงคือ13
12
12นะคะ14ลบ12ก็จะมีค่าเท่ากับ2นะคะ ต่อไปขั้นที่4เราหาในหลักหน่วยนะคะเราก็ดึงเลข4ลงมาเป็น24 4เท่าไหร่ได้24
4 6ครับ
สี่
4 6ได้24คำตอบข้อนี้มีเศษไหมคะ
มี
มีเศษศูนย์
ไม่มี
เป็นเศษ0เราก็จะไม่ตอบเศษ0เราจะตอบแค่1,336ตรวจคำตอบเราก็เอา4คูณด้วย1,336จะเท่ากับ5,344ดังนั้น1,336จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เราจะหาตัวอย่างที่หารแล้ว ลงตัวไหมนะคะลงตัวหรือเปล่านะคะ นะคะหารในหลักพัน6หาร1เป็น6นะคะ
หก
8ลบ6เหลือ1 เหลือ2ต่อไปหารในหลักร้อยนะคะก็ชักศูนย์ลงมา6เท่าไหร่ได้20
หนึ่ง หก
6 3 18นะคะ6
3 ครับ
3 18เราก็จะได้เท่ากับเหลือ2ต่อไปหารในหลัก10ก็ดึงเลข4ลงมาเป็น24 6เท่าไหร่ได้24
หกสี่
6 4
24ใช่ไหมคะอันนี้มันจะเหลือ0ตัวเดียว6หาร0ได้เท่าไหร่คะในหลักหน่วย
0
6หาร0ก็ได้เท่ากับ0เหมือน
0
กันนะคะไม่ใช่ว่าเราตัดทิ้งไปนะคะเราก็ต้องหารต่อจนเสร็จสิ้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ
ศูนย์
1,340 นะคะ ตรวจคำตอบคือ6คูณ 1,340 จะเท่ากับ 8,040 นะคะดังนั้น 1,340 ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไป ข้อ 4เดี๋ยวนะคะคุณครูจะหาตัวอย่างให้กับนักเรียนที่สามารถจะหาร แบบมีเศษด้วยนะคะ ดูนะคะ ข้อ 5 9,570 หารด้วย 7 อันดับแรกเราก็หารในขั้นที่ 1 ก่อนหารในหลักพัน 9 7 1 เป็น 7 คือตัวที่ใกล้เคียงที่สุดใช่ไหมคะ9ลบ7จะเหลือเท่าไหร่
แล้วเจ็ดเหลือสอง
เหลือ 2 นะคะ
สอง
ต่อไปหารในหลักร้อยเราก็ดึงเลข 5 ลงมานะคะเป็น 25 7 เท่าไหร่ได้ 25
7 3
ได้ใกล้เคียงที่สุดคือ 7 3 เป็น 21 นะคะ25ลบ21ก็จะเหลือเท่ากับ 4 ขั้นที่ 3 เราจะหารในหลัก 10 โดยดึงเลข 7 ลงมานะคะ เป็น 47 7 เท่าไหร่ได้ 47
7 6 7 6
เจ็ดหก
เท่าไหร่คะ
หก
7 6
7 6 42 คือตัว
หก
หก
ที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ47ลบ42
หก
เหลือ
5
5ต่อไปหารในหลักหน่วยเราก็ดึงเลข 0 ลงมาเป็น 50 7 เท่าไหร่ได้ 50
7เท่าไหร่ได้50 7
เจ็ดเจ็ด 49
7
เป็น 7 7 49 ตัวที่ใกล้เคียงที่สุด50ลบ49 ก็จะมีค่าเท่ากับเศษเป็น 1 นะคะคำตอบข้อนี้ก็คือ
หนึ่ง
1,367 เศษ 1 การตรวจคำตอบเราก็เอา7คูณ 1,367 แล้วบวกด้วยตัวเศษ 1 จะมีค่าเท่ากับ 9,570 นะคะดังนั้นเราก็จะได้ว่า 1,367 เป็นคำตอบที่ถูกต้องวันนี้เราก็จะจบการหารแบบ 4 หลักเพียงเท่านี้นะคะและเราจะพบกันในครั้งต่อไปเป็นการหารสั้นสวัสดีค่ะ
สิบ